เป็นจังไดแน่พี่น้องค่ะสำหรับมื้อวานนี้ทาง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้มีการทำคลิปออกมานะคะเรียกได้ว่า เอฟ ซี หลายคนพอตั้งแต่ได้เห็นก็พากันเข้าไปคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านี่ล่ะคนอะญะอีหลีนะคะแล้วก็มื้อวานนี้ว่ากันว่าได้ใส่คำว่าล้านแตกพี่น้องนะคะเป็นจังไดคือว่าจังซั่นนะคะสำหรับมื้อวานนี้นะคะราคาบัตรนะคะจำนวนอ่า ห้าพันกว่าใบพี่น้องที่ถือขายออกไปนะคะสำหรับราคาบัตรก็อยู่ในราคาสองร้อยบาทสองร้อยคูณห้าพันพี่น้องได้ล้านกว่านะคะก็แสดงความยินดีกับทางด้านผู้จัดเนาะพี่น้องเนาะนะคะกำไรที่ได้ไปนี่คือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะหลายหลายคนนะคะได้เข้าไปเห็นบรรยากาศมื้อคืนนี้ก็พากันว่าอลังการมากนะสมกับบอสโจที่เพิ่นออกมาโพสต์นะคะว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นงานใหญ่อีหลีพี่น้องหลายๆคนได้เบิ่งแล้วก็พากันประทับใจนะคะแล้วก็พากันเข้าไปชื่นชมทางด้านวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าสำหรับการแสดงของเพิ่นนี่คือว่าอลังการจริงๆนะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนบ่รู้ว่าเดินทางมาจากไสแน่พี่น้องเดินทางมาเบิงสังกะสีแตกนะคะเรียกได้ว่า ได้ใจ เอฟ ซี นะหลายคนไปเต็มๆแล้วก็ว่ากันว่ามื้อวานนี้ทางด้านวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการรับเชิญศิลปินก็คือทางด้านคุณเพชรสหรัตน์พี่น้องไปร่วมนำแล้วก็ในขณะที่ว่าทางด้านคุณเพชรสหรัตน์กำลังร้องเพลงนะร้องเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนมอแม่นอ้ายซึ่งก็ว่ากันว่าทึ่งอ่าพึ่งถูกปล่อยออกมานะเมื่อไม่นานมานี้เป็นจังไหนละเล่าได้มีการนำเพลงเพลงนี้มาร้องบนเวทีมื้อวานนี้ เอฟ ซี หลากหลายคนร้องนำได้ตามๆกันนะคะแล้วก็ถือว่าสุดเซอร์ไพรส์มากๆพี่น้องนะได้มีการสำหรับ เอฟ ซี ได้พากันนะร่วมนะทำเป็นทะเลดาวนะซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพที่ทางด้านคุณเพชรสหรัตน์ถึงกับเอ่ยปากพี่น้องนะถึงกับเอ่ยปากว่า แทบน้ำตาไหลนะคะสุดเซอร์ไพรส์จริงๆทะเลดาวเต็มพื้นที่บรรยากาศนี่คือว่าที่สุดแล้วนะคะมื้อวานนี้เพิ่นอ่าคุณเพชรสหรัตน์นี่ เพิ่นยังได้บอกนะคะว่าบรรยากาศเหมือนงานระดับประเทศพี่น้องคุณเพชรสหรัตน์นี่อุ้ยนี่ เล่าถึงกับน้ำตาเกือบสิไหลออกมาตื่นตันใจพะนะพี่น้องนะแล้วก็นี่ละอ่าหลายๆคนได้เบิ่งแล้วก็พากันว่าน้ำตาไหลไปกับทางสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นทำการแสดงออกมาได้ดีจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับมื้อวานนี้ว่าทะเลดาวสวยงามมากๆพี่น้องต้องยอมรับว่าอุ๋งอิ๋งกระแส fever จริงๆนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งมื้อวานนี้ เอฟ ซี หลากหลายคนได้ มีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายเดียวกันก็คือต้องการอยากสิไปเบิ่งทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ว่ากันว่ากระแสของน้องแรงไม่มีแผ่วจริงๆกระแสแรงไม่ตกจริงๆนะสำหรับกระแส fever ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่ากันมามื้อวานนี้พี่น้อง ทาง น้องอุ๋งอิ๋งได้มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่หน่อยนะคะว่ากันว่า แม่หน่อยนี่ถึงกับตื้นตันพี่น้องนะคะเราเห็นจากสีหน้าของแม่หน่อยนี่เราก็สิรู้ว่าแม่หน่อยภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากๆนะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ล่ะถือว่าเป็นปีแรกนะแล้วก็ถือว่าเป็นเค้กก้อนแรกที่ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการเซอร์ไพรส์ให้ทางด้านแม่หน่อยนะคะ นี่แหละถือว่าเป็นเค้กก้อนแรกจากลูกสาวนะคะหลายๆคนได้เห็นแล้วก็พากันนี่ละโอ้ยเป็นตาเลือดตูนนะคะตอนแรกก็พากันมาอ่ากลัวสีมาหอดมือได้มือนี้ได้นะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งกลัวจะมาถึงทุกวันนี้ได้มันไม่ยากเลยนะคะแล้วก็มือว่านนี้ก็ว่ากันมาหลายๆคนก็พากันน้ำตาไหลเมื่อเห็นทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้ทางด้านแม่น้อยนะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็เต็มไปด้วย ความม่วนความซื่นนะแม่น้อยนี่รู้ได้เลยว่าเราต้องภูมิใจในตัวลูกสาวเราแห้งนะคะมื้อวานนี้ก็ขอให้อ่าก็อวยพรให้แม่น้อยละกันนะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะคะอยู่กับอุ๋งอิ๋งอยู่กับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงแบบนี้ตลอดไปนะคะนั่นล่ะพี่น้องค่ะสำหรับ สำหรับหลายๆคนก็พากันร่วมนะอวยพรวันเกิดให้ทางด้านแม่น้อยนะนี่พอตั้งแต่อ่า หลายๆคนได้เห็นแล้วก็พากันมาอุ๋งอิ๋งน่ารักจริงๆนะเห็นบอกก่อนหน้านี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดทางด้านพ่อเอกมื้อนี้อ่าก็เป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดทางด้านแม่หน่อยคือว่าแม่หน่อยนี่เราตั้งตัวไม่ทันเลยก็บ่คิดว่าลูกสาวเจ้าของจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดซึ่งก็ถือว่าเป็นเค้กก้อนแรกจากทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะคะหลายๆคนก็อันนี้ละได้เห็นแล้วก็พากันว่าน่ารักมากสำหรับครอบครัวครอบครัวนี้พี่น้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อคืนนี้นะคะได้ยินว่ามีทางด้าน เอฟ ซี จากญี่ปุ่นนะคะได้เดินทางมาหาน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ถึงทางด้านหลังเวทีนะคะเป็นจังไดแน่หลายหลายคนได้เห็นแล้วก็พากันมาน่ารักมากๆสำหรับ เอฟ ซี คนนี้นะคะเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่นพี่น้องนะคะหลายๆคนได้เห็นแล้วก็พากันมานี่แหละบ่ธรรมดาอีหลีสำหรับอ่ามื้อคืนนี้นะคะล้านแตกนะคะที่นวนครสำหรับอยู่นวนครนี่เราก็สิรู้ว่า อ่าผู้ใดอ่าคณะหมอลำทางใดนะคะ ก็ตามที่ว่าไปทำการแสดงนะคะคนไปเบิ่งหลายโหลดพี่น้องนะแล้วก็สำหรับมื้อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งถึงกับเอ่ยปากนะคะว่าหนูตื่นเต้นมากนะคะคนหลายนะคะน้องกะนี่ละหลายๆคนกับพากันมาอุ๋งอิ๋งนะคะกระแสแรงไม่ตกจริงๆนะคะก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะคะสำหรับ เอฟ ซี มื้อวานนี้นะคะก็นี่ละได้พากันไปร่วมส่งกำลังใจให้น้องอย่างล้นหลามนะพี่น้องเนาะนะคะนี่นี่มื้อวานนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ว่ากันว่า เอฟ ซี มารุมถ่ายน้องด้านหน้าเวทีนะคะหมอลำจบนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ไม่จบพี่น้องอุ๋งอิ๋งถึงกับต้องบอกว่าให้ไปทางด้านหลังเวทีนะคะคนมากกว่าร้อยชีวิตเอานะคะมากกว่าร้อยชีวิตนะคะเรายูทูบเบอร์ได้นี่พี่น้องที่ว่าไปรุมถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมือวันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่เรายูทูบเบอร์ก็ได้พากันเดินทางนะคะไปถ่ายเอาคลิปไปเฮ็ดคลิปกันหลากหลายคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่านี่ล่ะได้มีการทำคลิปองอุ๋งอิ๋ง ลงแบบรัวๆแล้วก็มื้อวานนี้ที่น่าประทับใจก็สิเป็นภาพทะเลดาวพี่น้องนะทางนั้นคุณเพชรสหรัฐนี้แล้วก็ว่าอ่านี่ล่ะเหมือนเป็นงานที่ใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะหลายๆคนได้เห็นแล้วก็พากันว่านี่ล่ะบ่ธรรมดาอีหลีนะคะแล้วก็รอติดตามสำหรับผลงานของทาง วงสาวน้อยเพชรแพงต่อไปนะคะแล้วก็ว่ากันมามื้อนี้นะคะทางด้านน้องโซเฟียนะจะได้มีการถ่าย เอ็ม วี นะคะเพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลนะคะสำหรับทางด้านน้องโซเฟียตอนนี้ก็ถือว่ามาแรงมากๆนะคะเด็กน้อยวัยเพียงแค่สิบเอ็ดปีพี่น้องนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าน้องเก่งนะคะน้องเก่งจริงๆนะคะลูกหลานทางจังหวัดร้อยเอ็ดน้องพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ล่ะสำหรับทางด้านน้องโซเฟีย ว่ากันว่าผู้ใดได้เห็นน้องแล้วก็พากันนี่ล่ะพากันคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าน้องน่ารักจริงๆนะคะแล้วก็มื้อนี้ก็ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะมื้อนี้น้องก็สิไปถ่าย เอ็ม วี นะคะสำหรับเพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลแล้วก็สำหรับมื้ออื่นนี้ว่ากันว่าจะถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องก็ต้องมารอเบิงนะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับ เอฟ ซี หลายคนก็พากันมารอนะรอวันปล่อยแล้วสำหรับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องค่ะก็ต้องนี่แหละรอเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานให้สำหรับศิลปินของวงสาวน้อยเพชรแพงทุกคนนะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาสู่พี่น้องฟังสมิธสกอนนะคะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ